เมื่อรู้ว่าเธอคือคนที่รอตรงนั้น สุดขอบฟ้าก็จะตามไป ตามหัวใจ เมื่อได้รู้หัวใจฉันเอง มีให้เธอผู้เดียวทุกวัน คนสำคัญ ที่ในใจเฝ้ารอ รอให้เธอเข้าใจ
แต่นี่อากำลังจัดโต๊ะอาหารเสร็จพอดีเลยนะ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
เอ้ยไม่ต้องหรอกจ้ะ ฟิลิปนั่งคอยเดี๋ยวแล้วกันนะเดี๋ยวอาจะขึ้นไปตามแดเนียลให้ จะได้ลงมาทานอาหารกลางวันพร้อมกันเลย
คุณอาครับ ผมมีดอกไม้มาฝากเดนิเอลด้วยครับ
โอ้ยเก็บไว้ก่อนนะจ๊ะเอาไว้กับเจ้าตัวเขาเองดีกว่านะ
ครับ
คุณจะไปไหนอะ
ก็ไปตามแดเนียลไงคะนี่ฟิลิปเขานั่งคอยอยู่แล้วนะ
บนห้องไม่มีผมดูหมดแล้ว
บนห้องไม่มีลูกอยู่ไหนอะ ดูสิ ลูกหนอลูกทำให้แม่เสียหน้าอีกแล้ว
ผมได้ยินเสียงรถใครมาเหรอครับคุณอา
<laughs> คือไม่มีใครมาหรอกจ้ะ แต่ว่ามีใครบางคนกำลังขับรถออกไป
ฟิลิปหิวหรือยังอ่ะ ทำตัวตามสบายนะ แต่ว่า กลางวันนี้เราคงต้องทานกันแค่3 คน
อ้าวแล้วแดเนียลเหรอครับ ไหนนัดกับผมเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้ว
บนหนทางแห่งความรักที่ดูยาวไกล ใจสองเราได้มาพบกันยังมั่นใจ ฉันไม่เคยใกล้เธอ เหมือนใจเธออยู่แสนไกล นานแสนนานกว่าจะรู้ว่าเธอมีใจ ใจของเธอ ที่มีให้มา คงเป็นรักที่ใจ ถามหา คงเป็นรักที่รอ จะตามหัวใจไปจนสุดลา ฟ้าไกล สุดขอบฟ้า ก็คงไปถึงสักวัน เมื่อรู้ว่าเธอคือคนที่รอตรงนั้น อยู่เพื่อฉันทุกวันเวลา ตามหัวใจ กว่าจะรู้ว่าใจตัวเอง มีให้เธอผู้เดียวเช่นกัน คนสำคัญ ที่ในใจเฝ้ารอ รอให้เธอรู้ใจ จะตามหัวใจไปจนสุดลา ฟ้าไกล สุดขอบฟ้า ก็คงไปถึงสักวัน เมื่อรู้ว่าเธอคือคนที่รอตรงนั้น อยู่เพื่อฉันทุกวันเวลา จะตามหัวใจไปจน
Excuse me. Would you like to buy my flowers, please? A new one.
ตามหัวใจไปจนสุดลาฟ้าไกล สุดขอบฟ้า ก็คงไปถึงสักวัน เมื่อรู้ว่าเธอคือคนที่รอตรงนั้น สุดขอบฟ้าก็
Thank you.
จะ
ขอโทษค่ะ
โทษครับ
ฉันไม่ทราบว่า คุณชอบดอกไม้ช่อนี้ด้วย ขอโทษจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ ดอกไม้ช่อสวยๆเงี้ย ผมว่าเหมาะกับคุณมากกว่า
คงไม่ดีมั้งคะ คุณควรจะซื้อไปฝากคนที่คุณรัก มันเหมาะกับเธอมากกว่าค่ะ
จะตามหัวใจไปจนสุดลา ฟ้าไกล สุดขอบฟ้า
ที่แท้เธอก็คือดาเนียล
ก็คง
ก็คงไปถึงสักวัน